ตอนนี้นะครับเรากำลังรอแถลงการจากกกนนะครับ เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งนะครับณโรงแรมที่เป็นคู่แข่งกับเลอคองคอร์ด
โรงแรมอะไรครับ
เลอเหม็นเปรี้ยว
เย้
วันนี้เราจะมาแถลงการเกี่ยวกับการเลือกตั้งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคณะกรรมการกกนของเรา
กกนย่อมาจากอะไรครับ
กางเกงใน
ตากินน้ำแห้ง
กินกับนอน
โกงกันนะ
กูกลับก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนับคะแนนก่อนครับท่านประธาน
ท่านครับทำไมโต๊ะเล็กจังครับ
งบประมาณเราหมดไปแล้ว
อ๋อแล้วทำไมวันนี้ไม่ใส่สูทมาครับ
ใส่สูทเดี๋ยวก็หาว่าโกงอะดิ
สูตรอะไรครับ
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ select start
ได้ไปอีกสามสิบที่นั่ง
ไม่ใช่เกมคอนท่าไอ้บ้า
อ๋อเหรอห้วยขวางเท่าไหร่นะร้อยรามอินทราสี่ร้อยเมืองกรุงห้วยขวางร้อยคูณร้อยบนหรือล่าง
แล้วกูฝากตามห้วยขวางด้วย
อะไรนะยักษ์ยักษ์ห้วยขวางไปลงบางเขนอ่ะสองร้อยน้ำเต้า
เดี๋ยวนี่ท่านทำอะไรครับ
นับคะแนนครับ
นับคะแนนทำไมไม่ใช้เครื่องคิดเลข
เดี๋ยวจะให้พี่ตูนไปวิ่งรับบริจาคเครื่องคิดเลขอย่างเดียวเลย
ท่านครับขอทราบข่าวเกี่ยวกับบัตรเกินนะครับเป็นเพราะอะไรครับ
เป็นธรรมชาติบัตรตัวผู้ตัวเมียมันอยู่ด้วยกันนะนะสี่ห้าวันก็เสียดสีกันงึดงึดงึด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
ท่านครับอธิบายบัตรเขย่งให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตัวผู้มันไม่ถึงมันก็เลยต้องเขย่งนิดนึง
อ่านั้นหมาฮะท่านประธาน
ถึงว่ากู
เปล่าครับผม
กูก็เขย่งเหมือนมันเวลามันอยู่บนโต๊ะกินข้าวอ่ะข้าวมันสูงไง
อืม
มันต้องเขย่งนิดนึง
ผมว่าสั่งผัดกะเพรามาวันนี้น้ำสลัดเต็มโต๊ะเลย
แล้วมึงกินไหม
กินนึงก็กินแต่น้ำสลัดแหละผมไปสั่งตู้เซฟจากทางสหรัฐอเมริกามาป้องกันการโกงเสียบบัตรเลือกตั้งเข้าไปเท่านี้ไม่มีใครเปิดได้แน่นอนครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่มีการโกงอีกต่อไป
ขนาด เอฟ บี ไอ ยังเปิด
เอาของหนูออกมาเล่นทำไมเนี่ย
การเลือกตั้งของเราครั้งนี้โปร่งใสแน่นอนประชาชนทุกคนวางใจได้งบประมาณหกสิบล้านของเราได้อะไรมาบ้าง
ได้ถังลอดช่องมาใบหนึ่งปากกาลบได้ไฟแช็กอีกว่าเอาไว้ลบไงใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่ครับ
น้าทำไมผมมีสิทธิ์เลือกตั้ง
หนูอายุเท่าไหร่
สิบขวบ สรุปใครได้เป็นนายกครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
มึงอะฉันละสิฉันละสิ
แผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน